สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกในวันนี้นะคะ วันนี้พามาดูแก้ง อันนี้บ้านเฮาฮ้องว่าแก้งนะคะ บ้านเฮามีแก้งน้อยแก้งใหญ่ อันนี้สงสัยละเป็นแก้งใหญ่ เป็นแก่งนั่นแหละค่ะ เป็นแก่งที่เป็นหิน แล้วน้ำจะลงมาจากด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือน้ำลดแล้ว เมื่อวานนี้เจ้าบัวลอยนะคะ ไม่ได้มีพิษสงเท่ากับ 3-4 วันก่อน คือเยอะอยู่ค่ะ แต่ไม่เยอะเท่าเมื่อ4วันก่อน 4-5 วันก่อนเนาะ ก็ลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะว่าตกแค่ช่วงประมาณ 2-3 โมงอะ แล้วก็หยุดแล้วก็ตกมาแค่ปล่อยๆ ก็เลยไม่ได้มีพิษ ไม่ได้มีพิษมีอะไรมากมายเหมือนคราวก่อนนะคะเหมือน 3-4 วันก่อน ตรงนี้จะเป็นแก้งนะคะเป็นก้อนหิน แต่ก่อนน่ะ เราจะมาข้ามห้วยบางทรายตรงนี้นะคะ ตั้งแต่เราไม่มีสะพานเคยเล่ามาแล้วเมื่อ1 ปีก่อน เดี๋ยวมาย้อนความทรงจำอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้จะเป็น เรียกอะไรอะสปริงเวย์ บ้านเราเรียกสปริงเวย์นะคะ เป็นคอนกรีตข้ามลำห้วยบางทราย ซึ่งถ้าน้ำเยอะแบบนี้นะแต่ก่อนเราจะไม่สามารถข้ามได้นะคะ เราจะมีสะพานไม้ตรงสะพานใหญ่ของเราเดี๋ยวนี้จะมีสะพานไม้ เราก็เดินข้าม รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไรนี่ไม่สามารถเอาข้ามได้นะคะเมื่อกี่ปีอะสะพานใหญ่นั่นคือสร้างเมื่อพ.ศ. 2552 ก่อนหน้านู้นนะคะก่อนพ.ศ. 2552 นี่เราจะมาข้ามตรงนี้แหละค่ะแต่ว่าถ้าหน้าฝนแบบนี้ก็ข้ามไม่ได้ เขาก็จะมาทำแบบนี้นะคะจากอบต.นะคะสมัยก่อนอบต.จะมาทำคอนกรีตให้แบบนี้ช่วงฤดูถอนมันก็จะมาข้ามตรงนี้ แต่ว่าแต่ก่อนโน้นนะเรายังไม่มีสวนยางพารานะคะเราก็จะข้ามไปแค่ทำไร่มันแล้วก็ ทำนา ลำบากก็คนที่ทำนา เพราะว่ารถไถ มันไม่สามารถเอาข้ามได้นะคะแต่วิธีแก้ไขของชาวบ้านก็คือเอารถไถออกมาไว้ที่นาเลย แล้วก็จะอยู่แบบนั้นจน หมดหน้าฝน หมดหน้าฝนแต่ว่า ถนนตรงนี้นี่เวลาน้ำลดก่อนหน้าโน้นนะมันจะสูงอยู่นะ ถ้าลดลงนี่ก็มันจะประมาณเข่าแบบนี้ค่ะประมาณเข่าประมาณต่ำกว่าเข่าแบบนี้ก็ข้ามได้ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่แบบนี้ตลอดปีนะคะมันจะลดลงเรื่อยๆน้ำอ่ะ ถ้าฝนไม่ตกติดต่อกันเป็นเวลานานน้ำก็จะลดลงแล้วก็จะข้ามได้นะคะสมัยแต่ก่อนแต่มาเดี๋ยวนี้เรามีสะพานใหญ่แล้วเหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ นี่แหละบรรยากาศอันนี้คือตอนเช้านะคะที่แม่แหลมทำคลิปนี่คือตอนเช้าๆอ่ะกำลังจะออกไปสวนยางออกไปดูวันนี้นี่ถ้าพายุ ฝนไม่น่าจะตกแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเมื่อคืนก็ตกมานิดเดียวตกแค่ปล่อยๆก็น่าจะไปแล้วค่ะบัวลอยเพราะว่ามันมีหนาวนะคะอากาศเย็นเมื่อคืนอากาศเย็น ต้นไม้นี่ก็นับว่าแกร่งมากนะคะนี่เหลือแต่รากก็ยังอยู่ ลดลงอย่างรวดเร็วน้ำนะคะเมื่อวาน อันนี้เป็นแกง ถนนนี้มีตำนานเคยเล่าแล้วเนาะตำนาน18คนนะคะถูกดำเนินคดีก็ถนนเส้นนี้แหละค่ะแต่จะเป็นฟากโน้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่เราไปเที่ยวตรงสะพานแล้ว เราไปข้ามตรงสะพานแล้วก็สะดวกสบายขึ้นนะคะ จากงบประมาณของจังหวัดนะคะสะพานคืองบประมาณจังหวัดแล้วก็เป็นของท่านสสท่านหนึ่ง ที่แบบมาสร้างให้ของกกอกกกตูมนะคะลักษณะกกอกกกตูมคือเหมือนกันคือพื้นที่เกษตร ก็จะอยู่ฟากห้วยบางสายกกตูมก็เหมือนกันลักษณะคล้ายๆกัน เราก็เลยได้สะพานกกตูมก็ได้เราก็ได้นะคะสะพานใหญ่ๆแบบนั้นนะคะ ก็เลยสบายนะคะไม่งั้นก็ลำบากค่ะลำบากหน้าฝนนะจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะทิ้งรักลงแม่น้ำ เพราะรักแล้วช้ำรักมันทำลายจิตใจ ให้เราเป็นบ้า น่ากลัวนะคะ นี่แหละค่ะความน่ากลัวของน้ำ แม่แหลมจะชอบไปดูที่ประเทศลาว <coughs> ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะที่เขามีสะพานข้ามจะเป็นแก่งแบบนี้เนาะของเขาก็จะเป็นแก่งเป็นต้นไม้แต่ว่าของเขานี่จะใหญ่มาก หน้าฝนนี่คือน่ากลัวมากที่เขามีสะพานข้ามอะ สะพานเหมือนสะพานแขวนเหมือนสะพานแขวนแล้วคนก็จะไปข้ามนะคะด้านล่างก็จะเป็นน้ำลักษณะแบบนี้แหละ น้ำลงมาจากเขาแต่ว่าของเขานี่จะเยอะกว่านี้น่ากลัวมากถามว่าถ้าเราไปนี่เรากล้าข้ามไหมไม่กล้าค่ะจริงๆน่ากลัว คือน้ำนี่เป็นอะไรที่ น่ากลัว ไม่กล้าลงไม่กล้าอะไรเวลาดูนานๆนี่ก็ตาลายเหมือนกัน แต่ถ้าตรงนี้มีมุมสูงอ่ะประมาณด้านล่างอ่ะ มีสะพานแบบแขวนมุมสูงให้เป็นจุดชมวิวนี่น่าจะสวยอยู่นะ น่าจะสวยนะจะเป็นด้านล่างๆน่ะห่างจากตรงนี้ไปประมาณ200 เมตรนะคะ200 เมตร300 เมตรประมาณนี้แหละ ก็จะเป็นสะพานที่เราข้ามไปวัดนั่นแหละค่ะอันนี้จะอยู่ด้านบน มันจะต่ำลงไปเรื่อยๆลักษณะแบบนี้แหละค่ะหมู่บ้านเราเวลาน้ำท่วมมันก็จะ เร็วลดเร็วก็คือเป็นพื้นที่ต่ำลงไปเรื่อยๆมันไม่มีแอ่งกระทะ ถ้ามีแอ่งกระทะมันก็จะท่วมเป็นเวลานานอันนี้คือมันจะต่ำลงไปเรื่อยๆค่ะดู เวลาน้ำท่วมน้ำอะไรมันจะลดค่อนข้างเร็วมาก มันจะมีขังช้าหน่อยก็แถวบริเวณนาหลวงที่เห็นท่วมๆกันนั่นแหละถ้าเป็นลำห้วยนี่จะลดค่อนข้างเร็ว ตรงนี้จะเป็นพื้นที่แบบเห็นชัดว่ามันต่ำลงไปค่อนข้างเยอะ นะเสียดายค่ะตอนน้ำเยอะๆนะไม่ได้มาทำคลิปให้ทุกคนดูจะขึ้นไปสูงมากอ่ะ จะขึ้นไปถึงโน่นนะคะโน่นน่ะ ตรงท่อโน่นตรงนี้จะมีบ้านคนอยู่นะคะ เขตโน่นนะคะโน่นตรงต้นโน่นนะคะตอนน้ำขึ้นเยอะๆน่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้าน โน่นนะคะเข้าไปถึงโน่นนะใต้ถุนบ้านนี่ น่าเป็นห่วงบ้านเหมือนบ้านหลังนี้เหมือนกัน จะไปกับน้ำ นี่เขาใส่เบ็ดนะคะนี่ ยังครึ้มๆอยู่แต่ว่าวันนี้นี่น่าจะได้กรีดยางหรือเปล่าเป็นความหวังลึกๆหวังลึกๆหวังเล็กๆอยากจะกรีดยางนะคะ กำลังจะออกไปสวนจะไปหาหน่อไม้หาหน่อไม้มาต้มไว้ ไม่มีอะไรกินก็กินหน่อไม้ ถ้ามีอย่างอื่นกินก็กินอย่างอื่นหน่อไม้กินเยอะก็ไม่ค่อยดีกับสุขภาพ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคเกาต์นะคะบอกว่าเป็นโรคเกาต์นี่กินหน่อไม้เยอะนี่มันจะทำให้ปวดข้อ ก็เป็นไปตามอายุไขของแต่ละคนนะเนาะ นี่แหละค่ะแก้งใหญ่ แก้งน้อยแก้งใหญ่ อันนี้เรียกแก้งบ้านกกอกนะแก้งกกอก แต่ว่าด้านล่างเลยกกตูมลงไปก็จะเป็นเขาเรียกแก้งกอกนั่นแหละ คล้ายๆกันแต่ตรงโน้นนี่จะกว้างนะคะกว้างกว่าที่นี่เยอะเป็นห้วยบางทรายตอนล่างที่ เราเรียกว่าบางทรายน้อยบางทรายใหญ่ก็เป็นด้านล่างลงไปเลยกกตูมลงไป นี่วันนี้พามาชมน้ำนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่แหลมด้วยนะคะขอบคุณมากมายสวัสดีค่ะ